วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขก็ ข้อมูลมันเพิ่มบอกว่าตอนนี้คือเคสมันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ความจำเป็นของการที่จะต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยต้องมากขึ้นแล้วก็ให้การเข้าถึงของประชาชนง่ายขึ้น
ค่ะ
ก็เลยมีข้อสั่งการว่าโอเคให้ เปิดขยายการให้บริการทางสถาบันโรคผิวหนังเราก็เปิดจากที่เป็นให้บริการวันเสาร์นะคะก็กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อืมจันทร์ถึงศุกร์นะคะแล้วทีนี้อันนี้คือมีกี่รอบยังไงบ้างคะหรือว่าเราต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
วันจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็คือเปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึงบ่าย 3:30 นะคะ
ค่ะ
มาเมื่อไหร่ก็ได้เลยค่ะเรามีทั้งวิธีที่ให้ลงทะเบียนล่วงหน้าจองคิวล่วงหน้าซึ่งก็จะมีข้อมูลในประวัติเหมือนกับตอนที่ไปบางซื่อนะคะที่ว่าทะลุไปจุดฉีดได้เลย
อืม ค่ะ
กับที่จะให้ walk in ก็ได้ค่ะเพราะว่า ปริมาณประชาชนไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะงั้นก็รับมือได้ทั้งที่ลงทะเบียนล่วงหน้ากับ
ค่ะ
walk in เพียงแต่ว่าถ้าใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะเสร็จเร็วแล้วก็แถวก็จะ ไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแป๊บเดียวก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติใคร walk in เนี่ยก็จะต้องหลายเรื่องอยู่นะคะแล้วก็คิวตรงบริเวณ
อืม
walk in นี่ก็ยาวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จองมาได้เลย
ค่ะยังลงทะเบียนล่วงหน้าต้องลงที่ไหนยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็คือ ไปเช็คที่ใน Facebook ของสถาบันโรคผิวหนังกับของบางซื่อค่ะ
ค่ะ
เป็น Facebook CVC บางซื่อกับของสถาบันโรคผิวหนังเราก็จะมี info ประกาศแล้วก็จะมีตัว QR code แล้วก็มีลิงก์ที่จะให้คลิกไปว่าโอเคลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้นะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้อินโฟกราฟิกเนี่ยเราก็ส่งไปตามสื่อต่างๆแล้วก็อาจจะมีจากสื่อต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่นั้นก็มี QR code ให้ส่องแล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยค่ะ
ค่ะเวลาลงทะเบียนล่วงหน้าเขาจะให้เรานัดเวลาเหมือนก่อนหน้านี้ไหมคะช่วงเวลาเท่านั้นเท่านี้เหมือนกันไหมคะเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะเอาแบ่งเป็นเช้ากับบ่ายค่ะ
อ๋อเช้ากับบ่ายอืม
เช้ากับบ่ายค่ะไม่ถึงขั้นแบบว่าซอยย่อย <laughs> เป็นแบบ ครึ่งชั่วโมงเหมือนกับตอนบางซื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมค่ะ
วันหนึ่งโดยเฉลี่ยที่นี่เราให้บริการประมาณ 2,000 คนเนี่ย
ค่ะ
บางซื่อเนี่ย 20,000 อะไรเงี้ยมันต่างกันสเกลต่างกันค่อนข้างเยอะค่ะ
อื ม ค่ะอย่างลงทะเบียนที่คุณหมอบอกว่าเสร็จเร็วหน่อยเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ หรือชั่วโมงคะอืม
ก็ ไม่ถึง40นาทีเพราะว่ามันจะรวมตรงนั่งรออีก30นาทีที่เป็น
สังเกตอาการเนาะ
สังเกตอาการใช่แต่ว่าพอถ้าลงทะเบียนล่วงหน้ามาแล้วพอลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะแนะนำว่าให้ไปเปิดแอปของบางซื่อใช่ไหมคะมันก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
QR code มีข้อมูลอยู่ในนั้นพร้อมนะคะมีบาร์โค้ดอยู่ นั้นก็คือแค่รับใบ เขาเรียกอะไรใบยินยอมกรอกใบยินยอมเสร็จเซ็นชื่อเสร็จก็คือตรงเข้าจุดฉีดได้เลย
อืม อืม
ประมาณตรงนั้นไม่เกิน 2-3 นาทีอะค่ะถ้าสมมติยิ่งถ้าไม่มีคิวนี่ก็คือ โต๊ะไหนว่างก็เข้าได้เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็นั่งรอสังเกตอาการ30นาทีเราทำสถิติไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนที่ลงทะเบียนล่วงหน้ามาเนี่ยก็คือประมาณ39นาทีแต่คนที่
อืม
walk in มานี่ประมาณ 55นาทีกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการนะคะ
อื มค่ะ ค่ะ